กินข้าวครับ กินข้าวครับ มาเด้อครับ มาเด้อ แซ่บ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  เมนูวันนี้ครับ นึ่งปลาใส่ผักนะครับ ผักวันนี้ก็ที่นึ่งใส่ก็มีผักสดๆ จากสวนครัวครับ ผักหวานครับพี่น้องครับ สดๆ เลยเก็บเมื่อเช้าครับ แล้วก็มีมะเขือเนี่ยก็คุณแม่คุณยายเอามาให้นะครับ ก็มีแครอท แครอท แครอท แครอทนะครับ แล้วก็มี mushroom นะครับ mushroom หรือว่าเห็ดนะครับ ดูใกล้ๆ หน่อยไม่เห็นเห็ดนะครับ วันนี้ถือโอกาสเรียนรู้ภาษาอังกฤษไปในตัวนะครับ อันนี้แครอท ไม่รู้ออกเสียงถูกหรือเปล่านะครับ อันนี้ก็ mushroom นะครับ mushroom หรือเห็ดนะครับ เห็ดนะครับ แล้วก็มีผักหวาน ภาษาอังกฤษว่าจะไงผักหวาน Sweet vegetable sweet plant บ่ sweet แปลว่าหวาน ผิดๆ ถูกๆ เด้อพี่น้องเด้อ <laughs> ครับ มีนึ่งปลาแล้วก็ต้องขาดไม่ได้ก็คือ This is แจ่วพี่น้อง แจ่ว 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 นี่คือแจ่วนะครับ ตำสดๆ ตำเองพี่น้อง แจ่วปลาร้า ใส่กระเทียมหัวหอมพริกเข้าไป โอ้ย รสชาติ มาเด้อ ไผมีข้าวเหนียวมาจ้ำพี่น้อง จ้ำเป๊ะๆ แซ่บๆ ครับพี่น้อง มา ผักหนึ่งผักนี่ ผักสดก็มีพี่น้อง บักแตง This is แตง โอ้ นี่ก็ล่าสุดไปเก็บมาใหม่ๆ ครับพี่น้อง This is อัญชัน โอ้ อัญชัน อัญชัน ไทยแน่ ลาวแน่เนาะ โอ้ ไทยแน่ อังกฤษแน่ Snake fish fish งูงูปลาปลานะครับ สีสวยงามนะพี่น้องเนาะครับ มาพี่น้อง เว้าหายายห่าง หิวแล้ว ลองนึ่งกินเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ มีปลา ซื้อปลามาจากตลาดนะครับพี่น้อง เก็บผักในครัวเรือนนี่แหละครับพี่น้อง อ่ะ ประกอบชุด นี่ ประกอบชุด ประกอบชุด เชะ มาพี่น้อง หิวแล้ว ลงมือ ขออนุญาตลงมือครับพี่น้อง มา อย่าให้บาปเด้อพี่น้องเด้อ ยั่วๆ ยั่วๆ อีสานบ้านเฮาครับ แซ่บๆ เดี๋ยวว่าซั่นจังซี่แหละ ขออนุญาตนะครับ จานใหญ่พะโล้ ครับ โอเค เจอกันในคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่มาติดตามชม อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันนะครับ ขอให้น้องอยู่ดีมีแฮงทุกผู้ทุกคนครับ กินข้าวแซ่บนอนหลับพี่น้องครับ สุขสบายดี สวัสดีครับ